เอาเลยครับตามไปเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ผมได้เจอทุกๆคนพร้อมหน้าพร้อมตาครับ คุณเบียร์ที่ตมนพลน้อง
นกฮูก
นกฮูก <laughs> เรียกไม่ถูกเลย
สตัน3 วิ
คุณนกเอี้ยงหรือนกฮูกเอ้ยครัวคุณนกเอี้ยงเอาดีๆนะ
ครัวคุณนกเอี้ยงเจ้า
แล้วก็ คุณเบียร์ที่
ครับ
นะแล้วก็น้องคำอีเดี๋ยววันนี้เราจะไป ทางเชียงของเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปฉลองแสนซับให้น้องแป้งเชียงตุงน้องแป้งโชว์เสื้อหน่อยใส่แล้ว นี
ฮัลโหล
่
โอ้ฮัลโหล
เดี๋ยวพี่ดีกว่ามา
โอ้ยเออมันติดผม
ของพี่ใหญ่กว่า
อ๋อติดผมนะน้องใครช่วยหน่อย
พี่ นะก็
ผมติดผม
เดี๋ยววันนี้มากินข้าวเช้าก่อนผมจะถ่ายช่องอันแน่ทัวร์บ้านนิดหน่อยนะครับก็จะไปบรรจบกันนะที่บ้านลุงเด่นวันนี้แต่
ได้ละ
แมน
บ้านลุงเด่นเนี่ยก็คือจะไปทำอาหารเพื่อ แล้วแต่ใครมีความสะดวกหรือว่าใครพร้อมไม่พร้อมยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าบรรยากาศโดยรวมก็คือจะเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวจะให้เครดิตน้องแป้งเขาในฐานะที่เป็นเจ้าของช่องปล่อยที่งานในแสนซับเข้าไปก่อน
เจ้า
แต่จริงๆคือจะไปกินที่เชียงของนะที่ง่ายแต่วันนั้นคือจะไปถ่ายบ้านลุงเด่นอาจจะกินถึงเย็นแล้วก็ย้ายกันไปที่นู่นส่วน26เนี่ยก็คือ ก็อาจจะอยู่ได้ถึงแค่เย็นหรือว่าจะกลับ27เช้าจะแยกกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าแต่ละคนบางทีก็มีงานนะครับเพราะอีก็มาแบบในช่วงเวลาแค่2วันเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยผมจะ vlog ให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นส่วนงานที่แบบมันเป็นงานที่ว่าน้องแป้งเขาอยากจะแบบเอ้ยเป็นงานน้องแป้งแสนซับเดี๋ยวให้น้องแป้งไปก่อนเลยถ้าน้องแป้งปล่อยช้านี่ไม่ตัวใครตัวมันนะ
ฮะ
พี่ก็อดวอล์กดิ
ลิขสิทธิ์
พี่เอ้ยพี่จะถ่ายอย่างอื่นพี่ไปถ่ายพี่ไปเดินตลาดพี่คนเดียวแล้ว
แป้งทำตา
ไปดูกันเดี๋ยวน้องแป้งในช่องไปก่อนเดี๋ยวช่องอันแน่ทัวร์ก็เก็บบรรยากาศไอ้ น้องแป้งไอ้ที่ฉลองแสนซับอยู่นิดหน่อยผมจะลงไม่เกิน2คลิปแล้วก็เข้าลาวแล้วนะครับเพราะว่าจะไป standby อยู่หน้าด่านกันแล้วตอนนี้นะ โอเคน้องแป้งมา โอเคนะวันนี้ผมลงมือตำส้มตำเอาครับก็คุยกันสนุกสนุกครับจริงๆมันก็ไม่ได้ว่าจะ อร่อยอะไรมากมายหรอกแต่ว่าคือเอาเส้นทางที่เราได้เจอกันมิตรภาพหนึ่งครั้งที่เราได้มา เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
หวานจัด
กาแฟกับส้มตำ
หวานจัดเลยเนี่ย
กาแฟ
หรอ ดูหน้าตาคนตำดิ
ความเปรี้ยวความเค็มไม่มี
ไม่เห็นใส่เสื้อสีชมพูไง
ก็พี่บอกว่าใส่หัวใจมันเลยหวานจัด
น่ะ
อะไรมาเอ่ย
โอ้มาแล้วมาแล้วอะไรเนี่ย
โอ้โหนี่
แค่มาควักแค่
ร้านนี้เด็ดร้านนี้เด็ดร้านเขาอยู่ตรงไหนนะ present ร้านนี้หน่อยร้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อีกรอบอีกรอบ
อีกรอบอีกรอบ
อันนี้ช่องใหม่ช่องใหม่
ช่องอะไรอ่ะ ร้านอยู่ตื่นเต้นอ่ะร้านอยู่ ติดกับเหล้าขานเนี่ยค่ะ
ติดกับเหล้าขานะใกล้ๆไฟแดงเลยปั๊มปตทที่อยู่ตรงแม่สายนะปตทมีที่เดียว
ค่ะ
นะผมเห็นยืนเต้นไม่ ให้ตื่นเต้น
อายอาย
ไอ้นี่เขาจัดไอ้นี่มาเมนูอะไรนะแกงอันนี้แกงอะไรโอ้โห
โอ้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห
อันนี้เป็นเมนูน้ำเงี้ยวไฉไลค่ะ
บิ๊กบึ้ม โอ้โห
ทาน3-4 คนได้เลย
อันนี้ออก
ได้ครับโอ้นะเดี๋ยวขออนุญาต
เอาไว้ตรงกลางนี่เลย อันนี้เอาไว้ตรงกลางเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องถ่ายคลิปก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับนะแล้วก็ฟังเราพูดคุยไปวันนี้ผมมาที่ตลาดบ้านลุงเด่นผมไม่แน่ใจว่าตลาดเขาเรียกตลาดบ้านดูหรือว่าตลาดอะไรไม่รู้อะ
มันหนักจังเลย
ไปดูของป่ากันครับที่จะไปทำงานเลี้ยงต้อนรับน้องแป้งเชียงตุง
ว่าเมื่อกี้ไม่มี
เฮ้ยน้องแป้ง
หนังหมู
หนัง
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 หวานหาง
หมู หางควาย
หางควาย
ควาย
อ๋อโล
อ๋อห่างควายอ่ะ
ควายไปตุ๋นนะเนาะ
อ๋อนู่นหมูอยู่ฝั่งโน้น
คนหมู
ลุงเด่นชอบกินเดี๋ยว
เนี่ยเจ๋ง ทำอะไรกินนะคะเนี่ยตรงเนี้ยส่วนเนี้ยค่ะ
ต้มซุป
ต้มซุป
ต้มซุปหาง
หูเป็นหูเลย
โอตาโตโต
เป็นหูอันนี้หมูแล้วก็ลิ้น
เล่นหมู
เอาเห็ดอันนี้ไปผัดลงกินไหม พอแล้วนะพอ กินไม่หมด
โอ้นี่ตลาดมาแล้วตอนนี้4 โมงกว่าของมาเต็มเลย อันนี้จะเป็นเนื้อ น่าจะเป็นคล้ายๆเอาไปนึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างแหละนึ่งใช่ไหมแม่
นึ่งแล้ว
นึ่งแล้ว
ปลานิลสดๆเลย
ปลานิล
ในบ่อไม่มี
อ๋อนี่วัวนี่ควาย มาดูของป่า โอ้โหนี่ เราจะไปฉลองน้องแป้ง
คือตัวอย่างอ่ะ
1 ล้านซับ แมว
แมวเหรอ
แมว
จริงเหรอคะ
แมวตัวขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวใหญ่100นี่50
เอาตัวใหญ่น้องแป้งน้องแป้งจะกินแมวแมวแมว
แมวเหรอพี่แน่ จริงเปล่า
จริงที่ขอถ่ายรูปหน่อยน้องแป้งถ่ายรูปหน่อย
ไอ้ลูก
ทางนี้เด็กๆแมวแมวแมว
แมวเหรอ
เอี้ยงอีมานะ
แมว
เออ
แมวเหรอ
อีมาอีมาเห็นไหม เอาตัวใหญ่
ก็ซื้อ
ฮะ
ได้แล้ว
เตรียมตัวเลยเหรอ หมูเหรอ
ฮะ
แมว
แมว
เฮ้ยแมวเหรอ
กลัวจ้า
แมวเหรอ ทำไมต้องเอามาฉลองช่องน้องแป้งแล้วเนาะ
ดูนะอีต้องกินแมวโชว์
กิน
ไม่เคยเห็นแมวอ่ะ
ไม่เคยเห็นด้วยหาง
ตุน
ก็มีนะเป็นหนูอ้าวหนูนาว่ะ
ไหนจะดู เอ้ยหลอกสาวเชียงตุงได้เลยอ้าวผัดเห็ดย่างเลยร้อนๆไม่มีปลา
อัลโหล ตายตาย ทำไมตัวใหญ่จังเลยอะเนาะ
มัดมี มา ปลาก็มีปลาช่อนก็มีจะกินอะไร
ปลาส้มตัวใหญ่จังไม่เคยเห็นตัวใหญ่
ไม่เคยเห็นปลาช่อน
อ๋อที่เชียงตุงไม่มีตัวใหญ่แบบนี้
นะครับ ไม่เห็นปลาช่อนเชียงตุง ไม่เคยมีตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วยโอ้โห
มีตัวแค่นี้
ใหญ่ไปหรือเปล่าตัวแค่นี้
ตัวเนี้ยประมาณ
เออ
อันแน่
อันแน่ออนทัวร์
แน่ออนทัวร์
นี่ ตุนด้วย ไป
อุ้ย
คุณตุนไล่เนี่ย ตุนไล่เอามาขายตัวละ145
ตาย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  ตัวละ145หรอ
แล้วดูนี่ตัวอะไรเลย ตัวอะไรดูดิ ตัวอะไร
กบเราก็มีไม่ต้องกลัว
โอ้เบียร์
กบที่บ้าน
อะไรวะมุกอะไรวะเนี่ย แล้วเคยเห็นตุนไหมถามว่าเคยเห็นตุนไหม
ตกใจ
สูตรแพงจังเลยอ่ะ
อยากกินเลย ตัวเล็กกว่าแต่ว่า 100
นี่เท่าไหร่คะ น่าอร่อยกว่าเนาะ
145เดี๋ยวเอาไปตวงอุดหนุน
อุดหนุนอุดหนุน
ไก่ก็ไก่บ้านไม่รู้ว่าเขามีอะไรหรือยัง
เอาไหมไก่อ่ะไก่อบฟาง
โอ้โหไม่ทันเลย
ไม่ทัน
แต่ถ้าไปย่างน่าจะทันอยู่ฮะ
พอแล้วมั้งพี่แน่ เยอะแล้วพี่เอี้ยงก็ทำกับข้าวทำอะไรเมนูอะไร
มีเหตุอยู่อ่ะ
อ๋อ
เอาตวง อีเรื่องให้พี่ตวงมันตายแล้วไม่เป็นไรมันทำมาแล้ว
ทำมาแล้ว ไก่นึ่งไหม
เออนี่ดีกว่านะ
ไม่ทันเลย
เอาไปย่างก็พอ เดี๋ยวดูของป่าสักหน่อย
เคยกินยำกบไหมน้องอี
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
แบงค์ใหญ่โต
นึกว่าเศษกระดาษหล่น มาดูการเก็บตังค์ของผม
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเอามาคืนไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ดูดิหนูว่าโทษทีครับส่งมากันต้อนะพอดีตังยับไปหน่อยโทษที
เคยกินไหม
ใครอยู่ใกล้ๆผมนี่ชอบได้เก็บ
อันนี้เก็บก็ไม่เป็นแล้วมั้ง
อันนี้เผาหอมยำเหรอ
พอ นี่จะทำอะไร
เนี่ยจะทำยำกบ
จะเป็นน้องเอี้ยงจะทำไปดูครัวคุณนกเอี้ยงไปอยู่เบียร์ทิพย์อ่ะ
ยำกบ70 บาทใส่อย่างพ่อเหรอพริกลาบ ใส่พริกลาบ บะผักบ้าไผ่เนาะ ผักไผ่แหมก็แม่ ป้อม เอามาน้อง เอาผักชีมาได้เนาะ ผักไผ่น้องอยู่กับได้เจ้า
โอ้ลงมาเขือ
ไม่กำลังดูปลาเนี้ยปลากระดีแล้วก็ปลาพวกปลาฉลาดปลาบ้านเรามีกินไหม ยังไม่มีใช่ป่ะ
โอ้พี่ซื้อสองอย่างแล้ว
มันปลาเพื่อปลามันกินง่ายอ่ะกุ้งก็มีน้องแป้งดูกุ้ง
โอ้โห
ขอดูกุ้งหน่อยโอ้ โหดู กุ้งอ่ะสดๆเลยเนี่ย
ไม่เต้นนี่โอ้ยมันเต้นได้
เต้นอยู่เป็น
มันเต้นได้
พี่อยากกินกุ้งเต้นเหรอคะ ให้น้องแป้งเต้น
จะกินน้องกุ้งเต้นนี่แหละแล้วก็นี่มีรังผึ้งด้วย โอ้พอตอนเย็นนี่ของเต็มอะเต็มตลาดอะ ผึ้งเนี่ยไม่เป็นไรนะก็กินบ่อยแต่ว่า ปลานี่เดี๋ยวขอคิดดูทีน้องแป้งไม่อยากกินปลาล่ะ
ไม่อิ่มแล้วตอนนี้
อยากกินแมวเนาะ
เออ
ไข่มดแรงมาแล้วค่ะ
ไป
ไข่มดแรง
ไหน
ไข่มดแดงทางโน้น
อ๋อเดินไปดู
ไป เขาตกใจพี่อีเมื่อกี้ไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยไข่มดแดง
มีเหรอ
ไข่มดแดง
นี่ไง
นี่ โอ้ยมาแล้วไข่มดแดงคนขายดู คนขายสวยต่างหาก
อร่อยนะ
อันนี้ขายชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
จานละ 50 บาทเจ้า
50แน่เลย
โอ้โหสาวบ้านนี้หน้าตาสวยมากเลยลุงเด่นไม่เคยมาถ่ายหรอกรู้จักลุงเด่นไหมครับเนี่ย
สวยจัง
ไม่รู้จักลุงเด่น
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
จานเท่าไหร่นะ
บาท
50 บาท
เมาเลย
กล่องเท่าไหร่เนี่ย
เยอะเหรอ
พี่แม่จะเหมาทั้งกอง
เยอะเลย
ไม่ใช่ถามดูเฉย
เอามาจากไหนคะนี่
จะเอาไปทำยังไง
มาจากไอ้พวกส้มนี่รับมาจากไอ้ลำปางเจ้า
งามขนาด พี่
ๆ
ไม่รู้ว่าส้มล่ะ
ไม่น้องเขาน่ารักไม่รู้ว่าสาวที่จะสวยขนาดนี้ แล้วนี่มันจับเองไหมหรือว่าไงเอ่ย
รับมา
อ๋อรับไอ้ชาวบ้านมา
รับชาวบ้านนะอ๋อครับโอ้ เอาไปสักอันหนึ่งถามแล้วเอาดิแล้วกี่จานพอป่ะเรียกไปแล้ว
ไม่เอาเหรอ พี่ยังไม่เอาเหรอ จะเอาไปทำยังไง
จานหนึ่งพอไหม เวลาทำยังไงมั่งแนะนำพี่ในสูตรของน้องอ่ะ
พอแล้ว
กินสดๆได้ไหม
ได้เจ้าเปิ้นเอาไปไอ้ไปตำไปซ่าประมาณนั้น
ไปตามไปซ่าเนาะ
เจ้าถ้าซุปก็ไป
เอ้ยพี่แน่
ต้องเอาลวกก่อนใช่ไหม
ลมมันมาก
เจ้า ต้องเอาลวกก่อน บางคนมันก็กินดิบๆเลยเจ้าไปลาบ
เนี่ยก็ดีไปแล้วแหละ มันมาก
เจ้า
โอ้ต้องขายทุกวันไหมครับเนี่ย
เป็นบางวันเจ้าเพราะว่าบางวันก็บ่มีรถมาบางวันก็ได้
กินดิบเหรอ
ไม่ตัวน้องนะมาขายทุกวันไหมที่ตลาดเนี่ยมาไม่เคยเจอเลย
มาทุกวันเจ้า
มาทุกวัน
นานค่ะ
อัลโหล
งานครับไม่รู้จักลุงเด่นด้วยลุงเด่นพลาดแล้ว ถ้าถุงเดียวพอเปล่า
พลาด เลอะ
พอไหมพอไหม
มันเลอะ มันเลอะแบบว่าเยอะละ
อ๋อ
พี่จะเหมาหมดก็ได้
ไม่เป็นไรเกรงใจลุงเด่นเขาขอบคุณครับ50เนาะ อีก10 บาทครับพอดีมันไม่มีตังค์
พี่ 10เอาไหม
ไม่มี
พี่ไปทำอะไรคะ
น้องเยี่ยงทำ
ตำสด
ค่ะ
ตำไข่มดส้มเลยเนาะ
อร่อย
โอ้อันนี้ตลาดอะไรครับเนี่ย
อันมาก ตลาดนัดเวียงตลาดเวียงเชียงรุ้ง
เวียงเชียงรุ้งแล้วก็ตลาดบ้านดูมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> กี่นาทีน้องแป้ง
น่ากลัวเมนูพี่แน่มากเลยอ่ะ
แต่ดิ
ใช่น่ากลัวจังเลย
น่ากลัวเมนูพี่นั่นแหละแป้งกินไหม
เราจะไปกินหนู
ไม่กิน
ก็ไม่กินนะ
บอกก่อนเลยบอกในคลิปนี่แหละ
บอกก่อนเลย
เดี๋ยว ทำไมนะ
ทำไมกินไม่เป็น
ไม่ต้องกินนี่ตั้งใจนะน้องแป้งอ่ะแสนซับอ่ะ
ไม่กิน
โอ
ไม่จะทำให้ก็แล้วกันน้องแป้งไม่กิน
้ โอเคขอบคุณนะครับน้องสาวคนสวย
ขอบคุณค่ะ
ไปก่อนนะคะ
โนครับนะแล้วก็ยังมีที่อื่นเมื่อกี้เรามาอุดหนุนไปแล้วมีพวกผักพวกอะไรมากมายเลยเอาอะไรกันอีกไหมสาว
เราได้เมนูแล้ว
ๆนี่ครับสาวๆเรา
เดี๋ยวไปดูเมนูยำกบที่ช่องบียร์ทริปนะคะ
จัดไปนะแล้วก็เดี๋ยวมีน้องแป้งก็ไปทำมักหลอดแล้วแล้วก็มีผมด้วยแล้วก็
แมน
ไปถ่ายคลิปการมาเข้าครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าครัวนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับนะขออนุญาตไปบ้านลุงเด่นก่อนนะครับไป ทำ
ทำแล้วมันแบบ กลัวจัง
โอ้ย
โอ้โห ขุนทำหนู
เฮ้ยเนี่ยตลาดนี้ดีนะตุ่นก็มียังงงเลยอะ
โอ้ยแต่พี่จะให้ใครกินคะ
ฮะ นี่แหละก็
ใคร
ลุงเด่นยังไง
ลุงเด่นทำเป็นก็จะอร่อยอยู่
เออลุงเด่นทำเป็น
ลุงเด่นเขาเก่งอยู่แล้วคราวนี้เครื่องไม่ได้ทำอะไร
นี่นะให้พี่ให้ลุงเด่นทำเชฟให้พี่เลย
แน่นอนไปขึ้นรถครับเดี๋ยวจริงๆจะผัดเผ็ดไม่รู้จะมีเครื่องก็เปล่าวะคือว่าก็ทำอะไรก็ไม่รู้
ไป
พี่ไม่ซื้อไปอ่ะ
เอาไปซื้อพวกไอ้นี่ไหมเครื่องผัดพริกไทยไหมพี่ก็ไม่เป็นอ่ะปกติเขาไปทำอะไรยากแล้ว
หนูไม่เห็นมีอยู่นะคิงขาอะไรใน
มิว
ไปลุงเด่นนะ
ก็มีอยู่ เนาะ
ไม่เพื่อเอ้ยไม่มีเม็ดพริกไทยอ่อนหรอไม่รู้
มี มา
ไปแล้วนะครับนะหมดแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับเมื่อกี้ไปเจอลุงเด่นแล้วครับก็ เอาไว้เจอกันนะครับ ขึ้นรถขึ้นรถ
แม่มาขึ้นก่อนเลย
โทษทีครับ
อ๋อรอไม่มีอ้าพี่มา
ไปตอนนี้เรามาถึงบ้านลุงเด่นแล้วครับก็
ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ vlog ให้ดูครับสวัสดีเจ้าของบ้านที่น่ารักอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับอันแน่เนาะเบียร์ทิพย์กับโอ้ยเบ็ด
ครับ โอ้ย
ก็มี
อีติดเบ็ดโอ้กบโดด โอ้ กบกระโดดในจานโอ้
สดมากกบที่นี่สดครับ
โดดได้กบโดดมาดูดิดูดิ
กบสดสด
อีได้ดูดิเดี๋ยวดูก่อนกำลังจะทักทายลุงเด่น
กบสดสดล้างกบก่อนล้างกบก่อน
กบมันดิ้นได้กบมันลุงเด่นนี่สดมาก
มันจะวิ่งเข้าไปในนาแล้ว
ล้างก่อนล้างก่อน
มันผ่าท้องอย่างนี้นกเอี้ยงด้วยสวัสดีลุงเด่นอีกรอบนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับอันแน่น้องแป้งแล้วก็เบียร์ทิพย์ช่องเบียร์ทิพย์กับคุณนักเอี้ยงเนาะครูครับ
เท้ามันทำไม่ได้เลย
ครับ
อีด้วยวันนี้
ครับ
เราจะมาฉลอง100,000 subscribe นะมี
ครับ
อ้างแต่
ของพิเศษให้น้องแป้งด้วย
ใช่
จง
ให้ไปติดตามช่องน้องแป้งเชียงตุงด้วยครับนะแล้วก็คุณเบียร์แล้ว
ครับ
เขาก็ไม่ใส่รีบมา
ก็ลุงเด่นแล้วก็ผม
ครับผม
ดูกบเขาตกนี่
ด้วยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะทำเมนูกันแบบนู่นก
นะ ครับ
บดอยกบทุ่ง
มีของหลายอย่างซื้อมาเดี๋ยวเราจะให้ลุงเด่นเป็นพระเอกทำให้เรา
จัดไปครับจัด
สักหนึ่งเมนูสองเมนูอะไรก็ว่าไปครับ
ไปครับจัดให้ครับจัดให้ครับลาบตุน
<laughs> กำลังบ่นกันเลยว่าจะไม่ให้กินตุนลุงเด่นจะลาไม่ให้กินแล้ว
ลาบตุนครับลาบตุนของดีหายากเมืองเชียงรุ้งนะน่าจะเป็นของตาเสิร์ตนะเนี่ยเจ้าเนี้ย
นะ น่าจะมีเจ้าเดียวนะครับตรงที่ลุงเด่นพาผมไปโซนตรงนั้นแหละครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าที่ของเนี่ยเขารับตาเสิร์ตไปขายแล้วไงมันอาจจะแพงหน่อย แต่ไม่ได้มาจากมือตาเสิร์ตตาเสิร์ตอีกราคาหนึ่ง
อืม อืม
พอเขาแยกมาเขามาแยกเป็นตัวทีนี้เขาซื้อมาเป็นโลเขาแยกเป็นตัว
อ่า
เขาก็จะบวกมูลค่าเข้าไป
อ๋อ นี่ต้องถามคนที่จะได้รู้เลย
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากครับลุงเด่นเดี๋ยวขออนุญาตดู
ครับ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 
ตรงนี้ก่อนแล้วก็จะให้เขาเปิด
ได้ได้ได้
ขอพระเอกไปเข้าปกหน่อย
ครัวเลย พระเอกไปเป็นหน้าปกหน่อย
มาถ่ายรูปหน่อย
ไปดูครับนะนี่คือเบื้องหลังการถ่ายคลิปวันนี้ครับนะก็ <coughs> ช่องหลักอันแน่ทัวร์ก็จะถ่ายคลิปให้ดูครับโอ้วิวสวยมากครับที่ว่าลุงเด่นแล้วก็จะมีช่องน้องแป้งเชียงตุงเดี๋ยวจะ ให้เกียรติน้องแป้งครับปล่อยคลิปไปคนแรกเลยครับสำหรับการฉลองแสนซับนะครับแล้วก็ยังมีลุงเด่นแล้วก็มีคุณเบียร์ นกเอี้ยงแล้วก็มีคำอีเป็นไงสวยมากครับวิววันนี้ นะแล้วก็ <coughs> พรุ่งนี้ยังมีการฉลอง100,000 sub อีกครั้งครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับนะตอนนี้ก็คือเริ่มเย็นแล้วครับประมาณ5 โมงรถอีตรงอีแต่งก็ทยอยกลับบ้านกันแล้วไหมครับ <coughs> ผมเสียงหายนะ ไปกด ยาโดมา <coughs> ดูโน่นดูโน่น
ไม่เปิดหัวคลิปจากตรงนี้ไปเลยเนี่ยแล้วก็ดีนะ มันจะดีกว่าเนี่ย พาไปก่อน
โอเคนะไปดูน้องแป้งหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปกันนะ <coughs> แป้งเสียงพี่เป็นไรวะเนี่ย
ฮะ
<coughs> เสียงพี่เป็นไรอ่ะ
พี่กินอะไรไปอะเมื่อกี้
ไปกินยาโดปมา
พี่นายทำไมมาตำน้ำพริกผักชีให้กินเอาไหม
<coughs> เฮ้ยเสียงพี่ไปกินอันนี้หรือเปล่าวะ
ไม่เกี่ยวหรอก
เสียงพี่หายไปโดยพริบตา
ฮะพี่กินน้ำนู่นเด้ น้ำใสๆน้ำบ่
วันนี้ใส่เสื้อคู่ <coughs> เสียงหายไม่รู้เป็นไรวะ <coughs> ไปกินเหล้าไปกินโสมมั้ง
แอะหนึ่งนี่สิ เอาลิ้นออกมาแอะ
เสียงหายเสียงหายเพื่อนๆฟังเสียงหายอ่ะ
แล้วแม่งดูดิมาถ่ายให้ ไม่น่าตำน้ำพริกผักชีแล้วไม่กินหน่อยก็ได้มา นั่ง
มา เร็วเร็วเร็ว
ใส่พริก หนึ่งถุงไป
ไอพี่ไปกินน้ำก่อนพี่ไปเสียงอะไร
เอามาให้น้องแป้งจักหน่อยได้น้องแป้งก็จะกินน้ำ
ติดหวัดน้องเอี้ยงเหรอเนี่ย
ฮะ
กินแก้วเดียวน้องเอี้ยงอ่ะ
เออไม่เป็นไร พี่นายเอาขวดมันมาเลยน้ำแข็งก็มีน้องแป้งอยากกินน้ำเอออันนั้นแหละ ทิ้งงอนน้ำอันนั้น
เฮ้ยทำไมเสียงเป็นงี้วะ
<laughs> ต้องกินน้ำร้อนพี่แน่ อะไรไปติดคอ
เฮ้ยอะไรวะเป็นไรวะ กำลังจะเดินทางเสียงมันเป็นแบบนี้วะไม่เข้าใจวะ
มันไม่เป็นอะไรพี่กินน้ำร้อนแผลแผลแผลแป๊บหนึ่งก็หายแล้ว
มา
พี่แน่น้ำแป้งจะกินน้ำก่อนแป๊บนึง
เอา
คอมันแห้ง
จะ vlog แล้วจะปิดแล้ว
กี่นาทีล่ะ
ได้อยู่
ไม่เป็นไร ปิดได้ก็ได้
เมื่อกี้ ตำหมักหลอดไปแล้ว
ช่องนางเปง
พี่ไปกินหมักหลอดน้องแป้งเปล่าวะ
มันไม่เกี่ยวกินทุกคน
กลับมากันแล้ว
มาแล้ว
มาระวังน้ำผิดร้อนจังเลย ไปจับกบมาแล้วค่ะ
ไปจับกบมา
เดี๋ยวแป๊บเดียวได้ทั้งต้นหอมผักชีเนี่ย
ได้สองตัว
โอ้
อบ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  พี่ชอบกินกบไหมคะ
ชอบ <laughs> ชอบกินคนทำกบมากกว่า
เดี๋ยวต้องให้
กบเมืองหรือกบไทย
คุณต้องยังจับกบหน่อย
ได้หมดคมนอกพี่ก็ชอบ
ฮะ
เอาล้างด้วยล้างด้วยเมื่อกี้ตก
อ่ะปิดคลิปปิดคลิปมา
โอเคเดี๋ยว vlog ให้ดูเท่านี้ก่อนนะบรรยากาศในงานของน้องแป้งฉลองแสน sub ไปชมช่องเต็มๆที่ช่องน้องแป้งผมคุณเบียร์น้องก็ลุงเด่นนะครับ ลุงเด่นจะเปิดแชมเปญขวดละหมื่นให้เรา
สงสารจังเลย ฉันลองน้องแบงค์ปิ้ง
ได้ 100,000 sub
เอฟเฟกต์มาเอ้ยมือออก
หมื่นกีบอะหมื่นกีบแล้วหมื่นกระจัด
ลุงเด่นทำเป็นบ่
หมื่นจานพอครับ
เอาโลดูน้องเป็น พี่นายทำดิ
ต้องมือเปียกใน
พอเป็นทริปไปแล้วไปเดี๋ยวไปดูช่องเต็มๆกัน
เอาโลสุดยอด
ปลาด้วยปลาจะไหม้แล้วปลา
เอาคนเล่ามาไม่ได้
ไปเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปกันแล้วไป
ไม่ได้ทำก่อนคนเล่ามาเอฟเฟกต์ตัดต่อน้ำไม่จะทำปิ๊กเอาคนเล่ามา
เป้ง อ่ะเอาไม่ไหม
ไปตัดต่อด้วย
อ่ะเอาไม่ไหม โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พอ อ่ะ เว้ยคนดูความรำคาญเยอะแล้วเอามาอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ พอปิด
โอ้พี่นายใส่เสื้อนี่สวยจริงเลย
พี่บอยแสนหวีนี่ใส่เพื่อเป็นเกียรติออกทริปได้ช่องอันแน่ทัวร์เลย
ภาษาไทยใหญ่ด้วยนะ
รัดทำสติกเกอร์อะไรหมดเลยจบ2562เต็มๆไป
นางแปงเก่งจึง
ได้แบบ500,000 sub ใส่ เสียงหาย
เร็วๆนี้เด้อโอเค
ฮะเสียงหายแล้วได้ไปแล้ว500,000กินทีเดียวพร้อมงานนี้แหละ
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายอะไรอย่างงั้น